อันนี้กูเสร็จแล้วมั้งแป๊บนึงไปดูก่อน อ้วยังไม่ได้เท่าไหร่เลยนะ เราทำเตาเพิ่มอีกดีกว่า เงื้อ กูมีเตาอยู่3 อันนั่นแหละโฟกที่บ้านไปนั่งเผาอยู่
นี่กูจะเอาไม้ไปทำเหี้ยอะไรเยอะแยะวะ
มึงเอาไปทำเป็นฟืนแล้วคราวนี้ก็ไปเผาแล้ว ไอ้โฟกพึ่งมึงลงไปด้านล่างเลยอะ หายไปแล้วพึ่งมึงอะ มองตาของฉัน
เฮ้ย จะมาขวางดิ
<laughs> ทำไม ไม่กูต้องปากลัว ไม่ แล้วมึงจะขึ้นชั้น2บ้านมึงยังไงเนี่ย โฟกเชื่อกูมึงไม่ต้องทำบันไดหรอกมึงลอยเถาวัลย์โง่ๆนั่นโตขึ้นมาจนถึงตรงนี้แล้วคราวนี้มึงกระโดดเอา แล้วกด spacebar ขึ้นเอา ง่ายกว่าเยอะ
ได้
ตัดไม้เพิ่มดีกว่ากู เงื้อ
ง่ายกว่าเดิม
ถ้ามันกลายเป็นก้อนดินแบบนี้โฟ กมึงวางดินแล้วขึ้นไปตัดไม้แล้วมึงไม่เอาออกใช่ไหมนะ
อะไรนะ
มึงวางดินแล้วมึงขึ้นไปตัดไม้แล้วมึงไม่ได้เอาออกใช่ไหมมันเสาดินอยู่นะ
เผาดินอยู่ไหนอะ
เสาดินมึงวางทิ้งไว้อะมึงไปตัดไม้แล้วมึงไม่ได้เอาออกหรือเปล่า
อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบ้านเนี่ย กูทุบทิ้งแล้วไม่เป็นไรหรอก โอ้โฟกเอ้ยมึงวางไว้เต็มเลยนี่หว่ามึงเอาออกด้วยนะทีหลัง
อะไรวะ
เสาดิน
Why are we still here? Just to suffer?
แลกเพิ่มก็ดีนะ ทำรางรถไฟดีกว่าน่าจะดี เพื่อสังคม แผนทำรางรถไฟของผมนะครับผมตอนนี้ ผมมีความตั้งใจอย่างมากที่จะทำรางรถไฟ เงื้อ
มึงแม่งเก็บข้าวแล้วไม่ปลูกกลับด้วยเหี้ย
กูเก็บไปแล้ว <laughs> มึงอะลืมหรือเปล่า กูแทบไม่ได้เก็บข้าวเนี่ยข้าวยังมีอยู่อีก64อันในกระปุกกูนะ ว่างๆไปทำฟาร์มข้าวอัตโนมัติบ้างดิโฟ เผื่อชีวิตมันจะดีขึ้น
ทำไมนะ
ทำฟาร์มข้าวอัตโนมัติไง เผื่อชีวิตมันจะดีขึ้น
ทำไมมึงถึงไม่โทรกับในโทรศัพท์วะ
เพราะกูจะไม่ได้ยินเสียงมึงเพราะเสียงมึงจะเบาชิบหายเลย
กูเตือนไปตัดต้นไม้ของมึง
มึงตัดต้นไม้มาแลกของเหมือนกูนะอย่ารวย เชื่อกูรวยแป๊บเดียวรวย ไม่รวยก็จนอะ มี 2-3 อย่าง เย้ได้ที่ขุดมาแล้วไปดีกว่ากู งั้น กูขอได้เห็นหน้าสภาพกูหน่อยสิมันจะเป็นยังไง เอ๊ะกูจะทำอันนั้นกูยังไงดีวะ ทับนั่นบนฟ้าดีกว่า น่าจะได้ โฟกมากูกลายเป็นพนักงานก่อสร้างแล้วตอนนี้ เพื่อสร้างบ้านให้กูบ้านกูให้มัน ใหญ่กว่าเมืองไว้หลายเท่า ตึ๊ดตึ๊ด สูงจากนี้สักหน่อยแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ก็น่าจะพอละ แล้วก็กระจก กูยัง มันเต็ม64นี่ว่ะ
กูว่าเราเป็นคนตัดไม้ทำลายป่าตอนนี้
โฟกมึงดูกูอยู่ที่สูงมากๆบนบ้านกูอะ โฟกมึงดูกู มึงหันหลังมาก่อน บนเสาสูงๆอะ
มึงไอสัตว์ มึงก็ไปทำอะไรตรงนั้นเนาะ
กูจะมาสร้างบ้านที่สูงกว่ามึง ใหญ่กว่ามึง สร้างบังอะไรดีวะ โฟกกูเกือบตาย
ควาย
ข่วย มันกดย่อไม่ได้บนเนี้ย กูไม่รู้กูจะงอยังไง
โอ้ต้นไม้ต้นนี้มีเกือบ20 อันเลย
สูงชิบหายเลยตรงนี้ โอเคกูได้ที่ยืนละ เดี๋ยวกูเริ่มสร้างละ
มึงทำอะไรอ่ะมึงเอากระจกอ่ะ แล้วมึงทำไมมึงได้กระจกแล้วมึงถึงไม่บอกกูวะ
ใช่ กูจะทำ <laughs> มึงอย่ามาขโมยกระจกกูนะไอ้เหี้ย มึงไปทำกระจกของมึงเอง
ในบ้าน ในบ้านมีกระจกอีกไหม
ไม่ ไอ้โฟกอย่าขโมยกระจกกูต้องใช้มึงอย่านะมึงไปดูวิธีทำอย่างเดียวแต่มึงห้ามขโมยของกูไปนะ
แล้วมึงได้เตาผิงแล้วทำไมมึงถึงไม่บอกกูวะ
มึงคราฟเองใช้ คราฟเหมือนกล่องใช้หินแตก8 อัน กูก็บอกวิธีคราฟไปหมดแล้วเนี่ย โฟกกูชอบวิวนี้ว่ะ
เนี่ยนะนั่นไงได้แล้ว ต้องใช้หิน
หินแตก8 อันอะหินทั่วไปที่มึงทุบอะหินเรียบๆแล้วคราวนี้มึงทุบให้มันแตกมันก็นั่นแหละ โอเคประมาณนี้ก็ได้มั้งคิดว่า สวยพอไหมวะ ก็ดูดีแหละ โฟกตอนนี้สวยมากเลยว่ะกูได้เห็นมึง นั่ง อยู่บนเตียงไอ้เหี้ย
ไหนอ่ะ หินไหน
กูลองลงไปหามึงอยู่แป๊บนึง พร้อมกับสองหัวใจที่กูเสียไปตอนกระโดดลงมา
จะรักกันแล้วถ้าเกิดมึงยังไม่ให้กู เตาอ่ะ
ไอ้โฟกกูหลุดไอ้เหี้ยแป๊บนึงเด็กเปรต หินเนี่ยโฟกหินเนี่ยหินเนี่ยวางเหมือนกล่องมึงเดินมาก่อนเนี่ยหินเนี่ย มึงเห็นไหมที่กูถืออยู่เนี่ย8 อันวางเหมือนกล่องอะ
มีอีกไหมอะ มีหินอีกไหม
ข่วย 1 2 3 4 5 6 7 8
หินก็หมดแล้ว นอนได้แล้วไป
เออไปไปไปเดี๋ยวตัวอะไรเกิด
ไอ้จอน
กูนอนแล้ว
อยู่ไหนอะ
กูนอนอยู่ มึงกดนอนดี
ทำไมกูเห็นมึงนอนมึงอยู่หน้ากูตอนนี้
มึงกระตุก และมึงกำลังจะหลุดใน3 2 1มั้งไอ้เหี้ย กูจะได้ตายอ่ะตอนนี้ แต่กูอยากทำแบบนั้น กูอยากมากเลยโฟก ไอ้โฟก กูไม่โดน damage จริงๆว่ะแต่เมื่อกี้กูนึกว่ากูโดนพื้นไปแล้วนะ เดี๋ยวกูส่งเดี๋ยวมึงมาดูคลิปกูอ่ะน่าจะ EP 1 EP 5มั้งไอ้เหี้ย
มึงไม่ต้องนอนเหรอวะ
เดี๋ยวก็สักพักหนึ่ง แหละ
กูจะบ้าตายต่อตายแล้วมัน
อย่าเพิ่งบ้าโฟกใจเย็นๆก่อน เหลือ 2จุด
มึงไปตักลาวาพูดหน่อยดิ
ไปตักทำไมอะ ตักไหนอะโฟก กูยังไม่รู้จะตักไหนนะ มึงก็ไปขุดถ้ำดิกูไม่ใช่รู้ว่าจะไปตักไหนเนี่ยตอนนี้
กูไม่รู้
เย้โฟก ถ้ามึงอยากจะไปตักนรกมึงก็ไปได้นะกูไม่ห้ามแต่มันตักยากมากเพราะตรงนรกมันอยู่ตรงรูปพอดีอะ ถ้ามึงลองไปดู
มึงอยู่ไหน
ก็อยู่ด้านบนไง เดี๋ยวกูอุดน้ำก่อนเดี๋ยวกูใกล้เสร็จแล้วแป๊บหนึ่ง ก็ไม่แป๊บหรอกเยอะ
ใช่มันยังไงวะนะ
ก็ขึ้น scaffolding ไปไง
กูเห็นว่ารอบบ้านมึงไม่มีบันได โอเคถ้าไม่มีกูสร้างขึ้นมาเองก็ได้
โฟกอย่าเพิ่งมึงขึ้น scaffolding แบบที่มึงขึ้นฟาร์มเหล็กอ่ะมึงเห็นไหม มึงใจเย็นๆก่อนเลย มึงเห็น scaffolding ด้านบนไหม มึงเห็นไหมเนี่ยโฟก scaffolding ด้านบน เออทางนั้นแหละ เดี๋ยวกูไปเอาของมาสรางต่อ
ออกไปยังไง้ ออกไปยังไงเนี่ย
มึงก็จะกลับกด shift ก็ได้กด shift ลง
ไม่กูหมายถึงว่า
ก็ไป
ขึ้นไปยังไงกูขึ้นไม่ได้
scaffolding อันหนึ่งไงมันก็มีมึงดูรอบๆเลยมี scaffolding อันหนึ่งกูวางไว้อยู่มึงก็กดขึ้นไป
โคตรสูงเลยยึดแม่
มึงถ้าเกิดมึงเป็นโรคกลัวความสูงก็ระวังไว้แล้วกัน กูไม่แนะนำเท่าไหร่ มึงทำอะไรของมึงโฟกลงดีๆไม่เป็นเหรอ
เอาเก็บของก่อนมึงเก็บของหมดแล้วเหรอ
ไม่ได้เก็บมึงอยู่ด้านบนมึงไปเก็บดิไต่ถาวันขึ้นไปอะ ไต่ถาวันขึ้นไปแบบไต่แบบนี้
ลืมเก็บของ
ลกช่องของกูโฟกรีบเก็บเลยของมึงอะไรก็ไม่รู้แต่ละอย่าง แล้วค่อยวาง แล้วถ้าเกิดกูใช้เชียร์ตัดมันจะเป็นยังไงวะแป๊บนึงขออนุญาตนะครับ ได้เชียร์ตัดอ่ะ
มันเก็บของ
แล้วถ้าผมใช้เชียร์ตัดมันจะเป็นยังไงนะ ช่างน่าสงสัยยิ่งนัก จะได้ย่ามาหนึ่งอัน ห่วยไม่ได้อะไรเลย โฟก กูรู้ของอันนี้มึงหาไม่ได้กูให้มึงเลยเนี่ย
ฮะมึงว่าอะไรนะ
กูรู้ของนี้มึงหาไม่ได้กูให้มึงเลย
มองอะไร
มึงทุบทิ้งทำไมโฟ
เออเดี๋ยวมันยาวใหม่เองอ่ะ
แล้วป้ายบ้านมึงมึงไม่ปักหน้าบ้านมึงบ้างเหรอโฟมึงก็ทุบป้ายทิ้งไปแล้วนี่
มึงว่าอะไรนะ
มึงไม่ปักป้ายหน้าบ้านมึงอะว่าเป็นบ้านมึงซะหน่อยเดี๋ยวมีคนมาขโมยของบ้านมึงนะเว้ยอนาคต ไอ้บางปอนจะมาเล่นที่นี่ก็ได้แล้วขโมยของมึงหมดเลย เพราะเห็นว่าเป็นบ้านมึง
มึงว่าอะไรไม่เข้าใจ
อนาคตอาจจะมีคนมาขโมยของบ้านมึงก็ได้นะโฟถ้าเกิดมึงไม่ปักป้ายเอาไว้ไงเช่นบางปอนเนี่ย
ใครอ่ะ มึงอย่ามาทุบกูหาพ่ออ่ะ
กูหวั่นไส้ ตัดขนแกะดีกว่า กูคิดอะไรไม่ออกกูจะตกแต่งบ้านกูยังไงเนี่ยตัดขนแกะเล่นดีกว่า